อ่อนซอนน้ำบ้านเพิ่นเด้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซ่อยกันบัด น้ำบ้านเพิ่นมาแตกต่างกันกับน้ำบ้านเฮาแท้ อันนี้เฮาอยู่ภาคใต้เด้อพี่น้อง อยู่จังหวัดสุราษฎร์ ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกหัวโค้งบางสวรรค์ น้ำใสคักใสแน่ โอ้ย เบิ่งละอ่อนซอน นี่ ไหลลงมา น้ำตก ตกมาจากภูเขา ไหลเซาะตามก้อนหินลงมาเรื่อยๆ พี่น้อง อันเฮาเหลียวเห็นอยู่ในน้ำ สีขาวๆ นั่นล่ะ มันเป็นทราย ทรายขาวๆ กับก้อนหิน มีแค่สองอย่างเท่านี้ นี่แหละ สาเหตุของน้ำใส ก้อนหินกับทราย แค่นั้น บ่มีขี้ตมขี้ตะลึนอิหยังคือบ้านเฮาเลย เป็นตาเล่นตาอาบ คือหยัง พุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก อ่อนซอนคัก ใสโพดใสโพ พุ้นน่ะ ป๊าด คนก็มาเล่นกันหลาย อากาศก็ฮ้อนเนาะนี่เนาะ ขนาดเอาขาแช่ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย หนาวขึ้นมาฮอดขั้วหัวใจพุ้น จั่งใดจั่งมาเย็นคักเย็นแน่แท้ เย็นจะเยือก เนี่ย น้ำจากภูเขา บ่แม่นน้ำเขื่อน น้ำหนอง น้ำคลองคือบ้านเฮาพู้น